เฟ้นหาซูเปอร์สตาร์วัยงาม เปิดรอบออดิชั่น Senior Star Thailand 2025 เวทีสร้างประวัติศาสตร์ระดับโลก แม่ปุ้ย ปิยาภรณ์ แสนโกศิก ประธานกรรมการบริษัท TPN Global จำกัด เดินหน้าสร้างแรงบันดาลใจครั้งใหม่ให้กับสังคมไทย ผ่านเวทีประกวดที่เปี่ยมด้วยพลังและความหมาย Senior Star Thailand 2025 เปิดรอบ Audition Round เพื่อค้นหาผู้ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะ Senior Star Thailand คนแรกของโลกค่ะ
พูดเต็มปาก 100% คือเป็นกูรูสำหรับการประกวดอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็สองท่านเนี่ยก็ผ่านการประกวดด้วยตัวเองแล้วก็คือ Mrs. Global เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจ มีความรู้แล้วก็เรียกว่าใจเขาใจเราว่าในระหว่างช่วงประกวดนั้นอะไรคือสิ่งที่เวทีต้องการอยากเห็นความมั่นใจของบรรดาพี่ๆทุกท่าน พี่ๆ senior ทุกท่านที่มั่นใจในการที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในสังคม ผู้คนในประเทศของเรา เพราะว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริง และพวกเรานี่แหละคือ think tank คนสำคัญ ที่จะเป็นกำลังสำคัญในระดับประเทศได้อีกมากมาย
ก็สำหรับพี่นะฮะอย่างแรกเลยที่อยากเห็นคือแววตาแห่งความสุข ที่ได้ออกมาทำคือจริงๆแล้ว
ใช่
พี่ๆที่เป็น senior นะฮะบางคนอาจจะอยู่แต่ในกรอบมาตลอดชีวิต อย่างวันนี้ท่านจะได้ out of the box คือออกมาจากกรอบเดิมๆที่เคยอยู่ ทุกวันอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับลูกหลาน คุยกับเพื่อนไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยฮะวันนี้เป็นวันที่ก้าวออกมาสู่อีกหนึ่งบทบาท เป็นบทบาทของผู้เข้าประกวดบางพี่เชื่อว่า เกินครึ่งไม่เคยผ่าน กิจกรรมแบบนี้มาก่อนเลย อย่างแรกที่พี่อยากเห็นก็คือแววตาแห่งความสุขสองก็คือ inspiration ให้กับ บุคคลใน generation เดียวกัน หรือ generation ที่กำลังจะเป็น generation เดียวกันอย่างเงี้ยฮะ
ก็แน่นอนที่สุดเนาะคำว่า senior มันมาพร้อมกับคำว่า คุณภาพ
เออเห็นไหม
และเชื่อแหละว่าสิ่งนี้นะที่พวกเราในฐานะที่
เพราะเราก็เฉียดแล้วล่ะ เราเป็นอยู่
<laughs> ซึ่งเราจะเห็นว่า ประสบการณ์นั่นแหละเชื่อว่าพี่ๆ
ใช่ใช่
senior จะมา เอาสิ่งนี้มาให้พวกเราได้เห็น
อืม
ได้ดูบางทีเราอาจจะไม่เคยเห็น
ใช่
และเราก็จะได้เห็น ความสามารถที่แบบหลายๆคนอาจจะเก็บไว้อย่างที่พี่หนุ่มบอกยังไม่เคยออกมาให้โลกได้เห็น
ใช่
อืม
แต่วันนี้เรามันเป็นสิ่งที่ เราจะมาขับเคลื่อนในสังคม ของไทยที่เราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มขั้น
เราอยากจะให้สังคม senior ของประเทศไทยเราเนี่ยทรงพลัง และให้โลกรับรู้ว่าพวกเราเนี่ย ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ ใบไม้ที่มันปลิดปลิวเลย แต่เป็น think tank เป็นคลังแห่งความคิดที่จะส่งมอบประสบการณ์และสิ่งดีๆ ที่เราผ่านพ้นมา หรืออาจจะสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ เราจะส่งผ่านให้ลูกหลานได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเรา
ใช่ครับ จากการแชร์ของพี่ๆ
ใช่
senior ทุกท่านที่เข้าประกวดนะครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
แน่นอน
นะคะ พี่สานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
คุณสวยนะเนี่ย
แน่นอนค่ะ ค่ะ สาเป็นตัวแทนของ MRS Global Thailand รุ่นแรกเลยนะคะ
เออ
ที่เพิ่งผ่านการประกวดมาสดๆร้อนๆ
อืม
วันนี้มาในฐานะอย่าเรียกว่ากรรมการนะคะสาขอมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ว่าเราอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะแต่นี่ค่ะยัง
ใช่
at heart นะคะ เราต้องส่งพลังส่งความสุข ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านอะไรมาก็ตาม มันจะออกมา โดยแววตาแห่งความสุขนะคะ วันนี้สาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
พี่ไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ ก็มาจากเวทีการประกวด Mrs. Global Thailand 2025 นะคะ อายุ 61 แล้วเห็นไหมคะ เราต้องกล้าค่ะ อย่าไปกลัว กล้าที่จะทำในสิ่งที่เรารักและพี่มุกเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะคะ ที่อยากจะทำบางสิ่ง แต่ว่ายังไม่มีโอกาส และเวทีนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ขอให้ตั้งใจและมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่มี บอกเลยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายวัยเกษียณ ไม่ใช่วัยที่สิ้นสุดเป็นวัยที่เริ่ม
ใช่
เริ่ม
เริ่ม
ต้น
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 นับหนึ่งใหม่อีกครั้งที่ยิ่งใหญ่
เพราะเราได้จะ ได้เริ่มต้นทำอะไรที่บางทีเราไม่ได้มีโอกาสทำเลย
จริงค่ะ
ต้องทำอะไรนอกกรอบนะคะ
อ่ะ เออ
จริงค่ะ นี่แหละโอกาสที่ดีที่สุดค่ะ เริ่มทำและทำให้มันให้ดีที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่เต๋านะคะหนึ่งในกรรมการบริหารของเรา
สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ให้กำลังใจพี่ๆ senior นะครับ แล้วก็หวังว่าคิดว่าพี่ๆ senior ทุกท่านเนี่ยก็คงสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ลูกๆหลานๆหรือว่าเพื่อนๆที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันที่ดูอยู่ทางบ้านได้ครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนครับ
แล้วก็อยากจะบอกนะคะพี่ๆ senior ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะนอกจากความสนุกแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องราวของการอบรมให้ความรู้ความรู้ไม่มีวันหมดนะคะและเราก็สามารถเรียนรู้ได้จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเราเลยเพราะฉะนั้นเราจะได้เรียนรู้เรื่องบุคลิกภาพแต่ละท่านนะคะอย่างพี่สาพี่ไข่มุกเนี่ยก็อบรมเรื่องบุคลิกภาพอยู่แล้วพี่หนุ่มเนี่ยครูเจนทุกคนเนี่ยพวกเราเนี่ย จะอบรมเรียกว่าถ่ายทอดให้ว่าวัยอย่างพวกเราเนี่ยแต่งตัวอย่างไรบุคลิกภาพอย่างไรให้มันดูทรงพลังดูแล้วไม่เชยดูแล้วแบบเขาเรียกว่าเก๋าและเท่เนี่ยเราจะให้ความรู้แล้วก็จะมีการให้ความรู้ทางด้าน AI ความรู้ในเรื่องสื่อมีเดียต่างๆที่ รุ่นเราเนี่ยอาจจะโดนหลอกง่ายเพราะบางทีเราก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้จะถูกเอามาถ่ายทอดให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ
ค่ะสขอฝาก เวที Senior Star นะคะ เป็นปีแรกนะคะสขอฝาก ให้ทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่ประกวดทุกๆคนด้วยนะคะ และตัวสเองสขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ขอให้พี่ทุกๆท่านเนี่ยทำให้เต็มที่ทำอย่างมีความสุขและสนุกในทุกๆนาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ไข่มุกค่ะ
ค่ะ ก็ฝากกับทุกท่านเลยนะคะผู้ประกวดทุกท่านนะคะ เต็มที่ค่ะ เรามายืนจุดนี้ได้แล้ว ลุยเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียแล้ว เราต้องทำสิ่งดีๆ ทิ้งไว้ให้โลกจำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และพวกเรานะคะ1 2 3 4 5 6 ชีวิตนะคะ ก็จะอยู่กับพวกพี่ๆ senior ไปตลอดจนจบการแข่งขันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวในรอบ final ก็จะมีกรรมการเสริมเข้ามาอีกนะคะ แต่พวกเราทั้ง 6 คนเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิด แล้วก็คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำหารือกับพี่ๆ senior ทุกคนตลอดเวลา ไปด้วยกันนะคะ Senior Star ค่ะ